แนะนำชุดเครื่องกรองกึ่งอัตโนมัติชุดใหม่เลยของ Infinity ครับกำลังขายดีเลยครับ ของจะเข้ามา เก้า ชุดติดจองหมดแล้วนะครับ กรองกึ่งอัตโนมัติเราเนี่ยครับเป็นกรองที่ล้างง่าย และเสียแรงดันหรือว่า head loss เนี่ยน้อยมากแค่ สองจุดห้า เมตร อัตราการไหลก็สูงนะครับ ล้างสะดวกมากไม่เลอะนะครับไม่ต้องถอดเครื่องกรองน้ำเพียงแค่บิดวาล์วสีแดงนี้นะครับทีละตัวใช้แรงดันน้อยใช้แรงดันในการใช้งานปกติ สามารถบิดวาล์ว แค่นี้เอง น้ำจะกลับมา backwash ล้างเครื่องกรอง ล้างแผ่นดิสง่ายสะอาดสะดวกนะครับ ราคาก็ไม่สูงคุ้มค่า และเรา test เชิง engineer เรียบร้อย flow rate และ friction loss น้อยมาก flow rate ดีมากครับ พัฒนามาจากตัวเก่าในเรื่องของความสะดวกและการใช้งาน กรองปกติที่เราถอดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้คนที่ชำนาญในการถอด แต่ถ้าแบบนี้ใครก็ได้คนงานทั่วไปในสวนเราเลย เพียงแค่บิดวาล์วสีแดงตัวเดียวเองปุ๊บล้างทีละตัวใช้เวลาแค่ตัวละหนึ่งนาทีเสร็จนะครับสำคัญเลยคือ flow rate เยอะมาก อย่างชุดนี้ครับท่อ main สี่ นิ้ว กรอง สี่ ตัวเนี่ย flow rate ได้ถึง หนึ่งแสนลิตรต่อชั่วโมง ชุดกรอง สี่ นิ้วเรามีทั้งหมด สาม รุ่น รุ่นแรกคือกรอง สอง ตัวได้ flow rate หกสิบ คิวต่อชั่วโมง รุ่นที่ สอง กรอง สาม ตัวได้ flow rate เจ็ดสิบห้า คิวต่อชั่วโมง รุ่นที่ สาม กรอง สี่ ตัวได้ flow rate ถึง หนึ่งแสนลิตรต่อชั่วโมง head loss น้อยมากเพียง สองจุดห้า เมตร และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น หก นิ้ว กรอง หก ตัวได้ flow rate ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คิวต่อชั่วโมง head loss ก็น้อยมากเหมือนกัน สองจุดแปด เมตรต่อกรอง หนึ่ง ชุดเท่านั้นครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการล้างกึ่งอัตโนมัติ บิดวาล์วสีแดงแค่ตัวเดียวครับ น้ำก็จะเปลี่ยนทิศทางการล้างในไส้กรองเรา ตะกอนที่มีอยู่ในไส้กรองเราก็จะออกไปทางที่ ท่อน้ำทิ้งครับผม เราก็ล้างประมาณสักแค่ หนึ่งนาทีพอครับ แล้วเราก็บิดกลับแค่นี้เอง ล้างเสร็จแล้ว เรามีกรองทั้งหมดสี่ตัว เราก็ค่อยๆล้างไปทีละตัวครับ ไม่ต้องถอดเครื่องกรอง น้ำไม่เลอะเทอะครับผม ทุกชุดของเครื่องกรองเราจะมีใส่ฝากรองแบบใสไปให้เพื่อให้เห็นตะกอนในการที่ว่ามันมีตะกอนอยู่ในเครื่องกรองแล้วเราให้เริ่มล้างนะครับ เราจะใส่ให้ทุกชุดชุดละหนึ่งตัวเป็นฝาใสนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะบิดวาล์วให้ดูนะครับ บิดวาล์วมาครึ่งเดียว บิดวาล์วแค่ตัวเดียวครับ ตัวสีแดงน้ำก็จะหมุนกลับ เปลี่ยนทิศทางครับ เรียกว่า backwash กลับมาไส้กรองก็จะคลายตัว แล้วก็น้ำก็ผ่านไส้กรองไปเพื่อล้างตะกอนออกไปทางท่อน้ำทิ้ง ตอนนี้คือน้ำก็จะมาปั่นไส้กรองครับ ปั่นเปลี่ยนทิศทาง เพื่อล้างตะกอนออกไป เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ ปิดง่ายๆ ก็คือให้น้ำเข้าไปในระบบเหมือนปกตินะครับ ไส้กรองก็ เขียวสวยเหมือนเดิม เรามีสี่ตัวเราก็ล้างทีละตัวครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ตอนนี้แรงดันในระบบเรา หนึ่งจุดห้า บาร์ ใช้แรงดันแค่ หนึ่งจุดห้า บาร์ เราก็ยังล้างเครื่องกรองได้ มันหมายถึงว่าภาษาทางการหมายถึงว่าเป็นกรองที่ ล้างกึ่งอัตโนมัติ โดยที่ใช้แรงดันต่ำ และ flow rate สูงมาก